สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเกร็ดความรู้ดีๆนะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับจะแนะนำนะครับวิธีการจ่ายค่าน้ำประปาด้วยตัวเองผ่านแอป ttb touch นะครับหรือ TMB ธนาคารธนชาตนะครับ TMB ซึ่งเกิดจากการควบรวมนะครับ มีวิธีและขั้นตอนในการจ่ายค่าน้ำเนี่ยได้แบบไหนนะครับเราก็ มาเริ่มลงมือกันเลยนะครับก็เริ่มจากนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ttb touch ขึ้นมาก่อนนะครับเป็นแอปของธนาคาร ทีเอมบีธนชาตนะครับว่าแล้วก็จิ้มเข้าไปที่ ttb touch ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอจิ้มเข้ามาปุ๊บนะครับเขาก็จะให้เรากรอกนะครับเลขรหัสผ่านนะครับหรือว่าสแกนด้วยลายนิ้วมือนะครับเราก็กรอกหรือ สแกนด้วยลายนิ้วมือเข้าไปก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมตั้งเป็นสแกนลายนิ้วมือนะครับถ้าของท่านเป็นกรอกรหัสผ่านก็กรอกรหัสผ่าน6ตัวเข้าไปนะครับพอเข้ามาตรงนี้นะครับเข้ามาถึงตรงนี้ ให้เราคลิกไปที่นะกดไปที่ตัวสแกน QR ตรงนี้นะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอาลงไปใส่ใกล้ๆนะครับที่ นะครับเห็นไหมครับ พอถูกนะครับตำแหน่งที่เราวางเอาไว้เขาก็จะแจ้งรายละเอียดขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะมี เลขผู้ใช้น้ำนะครับรหัสใบแจ้งหนี้นะครับมีและก็ระบุจำนวนเงินอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราตรวจสอบดูแล้วนะครับถูกต้องตามบิลนะครับก็ให้เรากดไปที่คำว่ายืนยันตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้ามา พอเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะแจ้งรายละเอียดในการยืนยันนะครับว่าเราต้องการที่จะยืนยันเนี่ยนะครับให้เรายืนยันเนี่ยนะครับ การยืนยันก็บอกว่าเราจะจ่ายเงินนะครับจาก TTB ธนาคารเนี่ยนะครับของ ทีเอมบีธนชาตเนี่ยนะครับมาที่การประปาส่วนภูมิภาคแบบนี้นะครับจำนวนเงินเท่านี้นะครับที่สำคัญนะครับเรามาดูตรงนี้ค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมเห็นไหมครับ0 บาทนะครับค่าธรรมเนียม0 บาท เมื่อเราตรวจสอบดูแล้วนะครับเราก็กดไปที่ยืนยันได้เลยนะครับนี่กดมาที่ยืนยันด้านล่างตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปึ้งพอถึงตอนยืนยันเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ เราใส่รหัสผ่านนะครับตอนนี้สแกนลายนิ้วมือไม่ได้แล้วครับต้องเป็นรหัสผ่านนะครับใส่รหัสผ่าน6หลักเข้าไปนะครับ เมื่อเรา ใส่รหัสผ่านได้ถูกต้องนะครับเขาก็จะขึ้นมาบอกว่าบันทึกหลักฐานในการโอนเรียบร้อยพร้อมกับแจ้งเตือนขึ้นมาว่านะครับเสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้นในการโอนนะครับเราได้ทำการโอนเงินจาก ttb touch นะครับมาที่การประปาส่วนภูมิภาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วจำนวนเงินเท่านี้นะครับ ค่าธรรมเนียม0 บาทนะครับถ้าเราอยากจะทำอะไรอีกนะครับเราก็กดไปที่จ่ายบิลนะครับหรือไม่ก็ถ้าเราจะออกจากระบบก็กดไปที่จ่ายบิลอื่นๆนี่เหมือนกันนะครับกดไปที่จ่ายบิลอื่นๆนะครับแล้วก็ถอยหลังออกมานะครับไปที่ย้อนศรนะครับถอยหลังออกมาแล้วก็กดไปที่บานประตูออกตรงนี้เป็นการออกจากระบบของ ttb touch นะครับกดเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็กด ออกอีกครั้งหนึ่งครับกดถอยหลังออกมานะครับก็เป็นการออกจากระบบของ ttb touch นะครับหรือว่าแอปของธนาคาร ทีเอมบีธนชาตนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้แนะนำนะครับการชำระหรือจ่ายค่าน้ำประปาด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลานะครับและก็ที่สำคัญนะครับที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับ ก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องของเรานะครับ